สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากะผ้ารูดระบายที่เอวนะคะ วัดตัวเสื้อนะคะ ที่เราจะต่อวัดรอบเอวเลยค่ะ วัดรอบทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เสร็จเราก็มาวัดระบายเลยนะคะ ต้อจะต่อระบายอยู่ที่ห้านิ้วเนาะ ห้านิ้วครึ่งค่ะ อันนี้เป็นผ้าตรงนะคะ เป็นชายลูกไม้ตรงเลยค่ะ พอได้แล้วเราก็ทบไปเลยนะคะ วัดได้ วัดไปเลยนะคะ เท่าตัวหนึ่งเลยค่ะ เพิ่มมาเท่าตัวเลย แต่ถ้าเป็นผ้าบางนะคะ ต้อก็จะเอาเยอะกว่านี้อีกค่ะ พอทบมาครึ่ง พอทบมาเท่าตัวแล้ว แล้วต้อก็จะเอาอีกครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ถ้าลูกไม้บางพอเรารูดเยอะมันก็จะเหมือนน้อย แต่ถ้ามันลูกไม้มันหนานะคะ ตัวนี้ต้อก็ว่ามันมันยังจะเยอะอยู่ค่ะ ถ้าเท่าตัวหนึ่ง เสร็จเราก็มาเดินด้ายห่างใช่ไหมคะ เดินด้ายห่างเสร็จสามเส้นเราก็มารูดแบบนี้เลยค่ะ ต้อไม่ได้มีแบบที่เย็บแล้วก็รูดเข้าไปเลย ต้อก็จะใช้มือรูดอย่างนี้เลยนะคะ รูดให้มันพอดีกับชายเสื้อเรา รูดเสร็จแล้วก็ไปเข้ากับเสื้อเลยนะคะ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง DIY สไตล์หญิงต้อด้วยค่ะ